กลับมาพบกับเด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เชลซีประกาศปลดแกรมพอตเตอร์เมื่อไม่กี่วันก่อน เพื่อหยุดความทนทุกข์ทรมานของแฟนบอลสิงห์บลูเชลซีทำให้แฟนๆต่างคาดหวังรายชื่อยอดผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่จะมารับงานคุมทีมของพวกเขาที่กำลังว่างงานอยู่ในวงการลูกหนังณขณะนี้ ชื่อของยูเลียน นาเกลส์มัน หลุยส์ เอนริเก้ หรือแม้แต่ผู้จัดการทีมชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2017 อย่างอันโตนิโอ คอนเต้ ก็อยู่ในรายชื่อตัวเต็งที่จะมารับงานคุมทีมเชลซีในช่วงฤดูกาลที่เหลือ กับข่าวไม่กี่ชั่วโมง ในช่วงเวลารอยต่อถึงช่วงเช้าวันที่ 6 เมษายน สื่อคาดการณ์ว่าอดีตคนคุ้นเคยในระดับตำนานของสโมสร ชื่อของแฟรงค์ แลมพาร์ดกลับมารับงานช่วยทีมในฤดูกาลที่เหลืออีกครั้ง หลังจากมีคนพบเห็นอดีตนักเตะหมายเลข 8 ของสโมสร เข้าชมเกมพรีเมียร์ลีกซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีปะทะลิเวอร์พูลก่อนที่ผลจบลงจะเสมอกันไป 0-0 ก่อนมีกระแสข่าวลือว่าเขาอาจมารับงานคุมทีมหรือแค่มาดูฟุตบอลเพียงเท่านั้น หลังจากการถูกปลดออกจากเอเวอร์ตันกับผลงานพาทีมรั้งรองบ๊วยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งที่ในฤดูกาลก่อนก็พาทีมรอดตกชั้นแบบหวุดหวิดและผลงานในฤดูกาลล่าสุดก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยทำให้การแยกทางจึงเกิดขึ้น การหาญกล้าเข้ามารับความกดดันที่เชลซีของแฟรงค์ แลมพาร์ดบางทีอาจจะมองว่าไม่รู้จักเข็ดหลาบ หากมองกันอีกมุมหนึ่งมันคือความกล้าหาญและไม่อาจเห็นทีมรักมีผลงานย่ำแย่ไปกว่านี้ได้ การจะไปฝากความหวังไว้กับอดีตผู้ช่วยของแกรมพอตเตอร์อย่างบรูโน่ ซาลตอร์ที่ยังไม่มีประสบการณ์คุมทีมอย่างจริงจังก็อาจเป็นการเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า การเปิดทางให้แฟรงค์ แลมพาร์ดกลับมาคุมทีมเป็นครั้งที่ 2 ก็มีความเสี่ยงไม่ต่างกัน และมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ได้ดีกว่าบรูโน่ ซาลตอร์ก็เป็นได้ แม้ว่าแลมพาร์ดใช้เวลาในการทำงานที่เชลซีแค่เพียง 18 เดือนในช่วงฤดูกาล 2019 ถึง 2021 เขาเข้ามาในช่วงแรกเป็นช่วงที่สโมสรถูกแบนจากการซื้อขายนักเตะในตลาดซื้อขายในปีแรก และประคับประคองทีมพาทีมจบที่ 4 ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ ทำให้ในฤดูกาลต่อมาเชลซีเสริมทัพได้น่าสนใจ ทั้งการนำเข้ามาของทิโม แวร์เนอร์ เบน ชีเวล ไคฮาแวร์ตรวมถึงดีลเซ็นสัญญาแบบฟรีเอเย่นที่คุ้มค่าที่สุดของสโมสรในเวลานี้อย่างเตียโก ซินวา แต่สุดท้ายด้วยผลงานที่น่าผิดหวังในยุคของโรมัน อับราโมวิชตัดสินใจปลดแฟรงค์ แลมพาร์ดออกจากตำแหน่งก่อนจะเป็นโทมัส ทูเคิลพาทีมไปคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนั้นได้สำเร็จ การกลับมาแม้เป็นเพียงชั่วคราวของซูเปอร์แฟรงค์นอกจากจะแก้ไขภาพลักษณ์ในการคุมทีมของเขา และน่าสนใจว่าเขาจะปลุกฟอร์มการเล่นของเมสัน เมาท์ที่มีข่าวลือการย้ายออกสโมสรไม่เว้นวัน เพราะแลมพาร์ดคือหนึ่งในกุนซือที่มีส่วนผลักดันดาวเตะวัย 24 ปี และต้องมาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน และคุณภาพทีมที่มีขุมกำลังพร้อมสรรพในเวลานี้ของเชลซี จึงเป็นเรื่องวัดความสามารถแบบไร้ข้อแก้ตัวใดๆ และบทพิสูจน์สำคัญอยู่ที่เกมในแชมเปี้ยนส์ลีกทั้ง 2 นัดกับเรอัลมาดริดนั่นคือตัวชี้วัดผลในฤดูกาลนี้นั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง แฟรงค์ แลมพาร์ดกับโอกาสที่สองที่เชลซี ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับช่องเด็กยกน้ำลูกหนัง และหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกคนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ